สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับเกม Pubg Mobile นะทุกคน หลังจากที่เรานะคะไม่ได้สุ่มกล่องใดๆในเกมนี้เลยนะ เนื่องจากกล่องมันออกมาค่อนข้างเยอะนะ แล้วอย่างคือเราไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กระแสอาร์ตทอยบูมนะทุกคน ก็เลยแอบปันใจไปเล่นอาร์ตทอยซะส่วนใหญ่นะ แต่ทุกคนกล่องนี้ออกมาคือมันสวยมากไง มันทำให้เราเกิดกิเลสอะดูสิทุกคนคือชุดแบบมันอลังอะ ใครๆก็อยากได้อะ แล้วดูของในกล่องก็คือค่อนข้างแบบสวยอะ คืออันนี้ทำดีนะยอมรับเลยอะ ทำให้เราแบบเกิดกิเลสอะ แล้วก็กลับมาอยากจะกลับมาสุ่มนะ หลักๆที่เราอยากจะได้อันนี้ก็คือปืน AKM นะทุกคน อย่างอื่นเราเฉยๆนะ ชุดเนี่ยเราก็อยากได้นะ แต่เราก็เฉยๆไปก่อน เพราะว่าแบบถ้าเราพูดว่าอยากได้อะ มันจะไม่ค่อยออกไง เออ ครั้งนี้นะคะ เราเตรียม ยู ซี มาเพื่อสุ่มประมาณ สองร้อย กล่องนะทุกคน เพราะว่าได้ข่าวว่า สองร้อย กล่องมันการันตีใช่ไหม อะไรบางอย่างนะ อ่ะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าว่าแบบเราจะต้องแบบเสียกัน แล้วเราจะได้หรือจะเสียเอางี้ เออ แบบลิ้น ลิ้นเริ่มพันแล้วไง เออ อันนี้ สิบ ยู ซี แรกนะทุกคน ก็ตามคาดนะ คือถ้ามันออกตั้งแต่ สิบ ยู ซี อ่ะ เกมก็น่าจะลำบากอยู่นะทุกคน อ่ะ งั้นเรามาเริ่มสุ่มที่ สิบ ครั้ง หกร้อย ยู ซี นะทุกคน เอาแหละ ภาวนานะ อันดับแรกพนมมือหรือยัง พนมมือก่อนนะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเข้าแล้วจริงๆ อันนี้คือแบบ สองร้อย สองร้อย การันตีนะทุกคน เอาละ เริ่มเลยนะคะ ดูซิจะได้อะไร โห อะ อ๋อ สิบ ครั้งแรกได้ วี เอส เอส นะทุกคน อืม ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้ไง อืม อันนี้อะไร อันนี้ติ๊กเกอร์เหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ กดต่อไม่รอแล้วนะ ฉันจะออกอะไร โห ก็ลำบากอยู่นะทุกคน อ่ะ ต่อมานะคะ ตรึบ เฮ้อ อ๋อ ได้หมวกกันน็อกด้วย ก็โอเคอยู่นะคะทุกคน ไม่ได้แย่นะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ แชร์ค่ะ แชร์ อ่ะ ต่อเลยค่ะ พรึบ โอ้ ระเบิดขวดนะทุกคน อ๋อ ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้อยากได้นะ อ่ะ กดต่อเลยนะคะ ขออนุญาตไปไวๆเลยแล้วกันนะคะ ดูทรงแล้วแบบไม่รู้จะออกอะไรอะ โอ้โห วี เอส เอส อีกแล้ว มันเริ่มลำบากแล้วไงทุกคน อาจจะต้องแบบลองดูนะ ไม่ได้ต้องแบบกดไปกดไปปุ่มอื่นแล้วแหละ เออ ไหนลองกดปุ่มอื่น อ้าว โอ้ โอ้ cutscene เขาค่อนข้างสวยนะทุกคน อุ๊ย เป็นความรักของใครอะ เจ้าหญิงเจ้าชายอย่างงี้หรอ โอ้ โดนทำลายอย่างงี้ไหม ศัตรูอย่างงี้หรอ เฮ้ย เจ้าชายตาบอดงี้ปะ อ๋อ แล้วเจ้าหญิงก็แบบมาชุบชีวิตงี้ไหม เป็นไปได้นะ หรือเปล่า อันนี้มโนนะ แล้วก็มีปืน อืม มีปืนที่แบบเกิดจากความรักของเขาสองคนนะคะ อ๋อ เป็นปืนแบบคล้ายๆเป็นคีย์อย่างงี้ไหม อ๋อ แล้วเขาก็แบบรักกันนะทุกคน ประมาณนี้หรือเปล่า <chuckles> ส่วนทางนี้ก็สุ่มต่อนะทุกคน ก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้ออกอะไรที่ดีกว่านี้นะ อืม เริ่มแล้ว มัน มันเหมือนจะเกลืออะไรไง อืม อะไรอะ อ๋อ พอได้ระเบิดขวดก็ต้องได้ระเบิดเหรอ อืม มันเป็นเช่นนี้จริงๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปต่อเนื่องเลยนะคะ ดูไปพร้อมกัน อาจจะเร่งคลิปนิดนึง ตัดคลิปนิดนึงนะทุกคน มันยาวโอ้ คือจะบอกว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วทุกคน ที่เห็นเยอะๆก็คือสติกเกอร์นะทุกคน มันออกเยอะมากๆเลยอะ ไอ้พวกแบบค่านิยมอะเพลงเขาเพราะนะ มันก็เหมือนแบบได้ฟังเพลงจรรโลงใจไง ระหว่างที่เราแบบกดด้วยการขาดสติ เราก็ยังแบบมีเพลงกล่อมเราด้วย ทำให้เราแบบเคลิ้มอะทุกคน <chuckles> ใช่หรือเปล่า เริ่มเคลิ้มนะ ตอนนี้เริ่มเมาแล้วตอนเนี้ย คือน้ำตาเราจะไหลแล้วนะ จริงๆ เจ็บ คือได้แต่แบบอะไรก็ไม่ ไม่แน่ใจอะ ไม่ ไม่รู้ว่าแบบอะไรก็ไม่รู้ เอางี้เลย จุกนะทุกคน ได้ร่มนะ อันนี้ได้ร่ม ร่มก็ไม่ได้แบบว้าวมากนะ มันก็แค่แบบดีไซน์สวยไง แต่ว่าแบบร่มของกล่องอื่นจะสวยกว่านะ รู้สึกนะ โอ้ โอ้ อันนี้ออกมาสีทองชิ้นเดียวชิ้นแรกนะทุกคน หมวกนะ ซึ่งเราแบบเราเหลือโควต้าอีกไม่เท่าไหร่จะครบสองร้อยแล้วไง คือเราต้องการแค่สองร้อยอะ โอ้โห คือออกยากอะ พูดเลย ตอนนี้ได้สองร้อยแล้วนะ แล้วดูเปิดออกมาก็เป็นท่าเต้นนะทุกคน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคน สำหรับกล่องนี้นะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ใช้สติในการสุ่มนะ เพราะว่ากล่องมันออกมาเยอะมากๆเลยอะ ไม่อยากให้แบบ คือ คือชอบก็ ก็เปย์ได้ แต่ว่าต้องมีสตินิดนึงอะ คือถ้ามันไม่ออกอะ อย่าเหมือนเราในกล่องอื่นๆ เราเคยสุ่มกล่องมัมมี่อะ คือเราสุ่มเยอะมากเป็นเกือบพันกล่องอะ มันไม่ออกเลย ก็คือไม่ออกนะทุกคน คือคนที่ออกอะ ไม่ต้องถึง คือดวงเขาไม่ต้องถึง ไม่ คนยูสิบ ยูซีก็ออกแล้วอะ คือ คือบอกได้เลยว่าถ้า ถ้ามันจะออกมันก็ออกอะทุกคน แต่ถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกอะ เออ เราอย่าพยายามนะ ไม่งั้นเราจะเสียตังค์เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วหวังว่าจะเป็นแนวทางในการสุ่มนะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ